โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดิมนะครับ ช่องกาแฟไม่ต้องพูดอะไรมาก เข้าเรื่อง วันนี้ผมโหลด mod Sprunki มา ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกก็คือทำเสียงเพลง ปั๊มปั๊ม มันขับเสียงว่าเสียงบรีส เดี๋ยวช่วงพีคก็มาตอนนี้ วัดตับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เข้า ไม่เข้ากัน ตัวนี้ล่ะ ไม่ เสียงทำไมดูวงการจังวะ ถ้างั้นเอาเป็น เจนโซนิก หาขวดอะ ว้าว เฮ้ย อ๋อ ต้องกด อุ้ย น่ากลัว ไม่น่ากลัวหรอก เอ้า อะไร เกิดอะไรขึ้น ยังถ่ายอยู่ไหม เอ้า ได้ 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 อยากโหลดอันนี้มาเล่นเหมือนกันนะ เออ ปั๊ม ปั๊ม มาดิ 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 โอ้ มาดิ โคตรกาก โดดแม่ง น่าสนุกดี เอาไปลงคลิปอยู่ปุ๊บ เออ ตัด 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 โอเค กลับมาเรียบร้อย ไม่ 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 ตัวนี้ไม่ ผู้ที่ยังไม่ได้กลายเป็นกิสนะครับ ว่าตัวนี้กลายเป็นกิสแล้ว เกี่ยว อ๋อ เรียกว่าอะไร เกมปิงปอง เกมปิงปองมีอะไรไหม อู้ เกมทำอีโมจิ รวมมีแมวนี่หว่า อิงแอดออน Minecraft Minecraft เออ ทดสอบเล่นเมาส์ไหมเพื่อน ทดสอบเล่นเมาส์ไหมทุกคน มาผม เวลาซื้อของมันจะได้ทดสอบ ไม่ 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 ไม่เกมเลย โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ บาย